สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องโตโยต้าทุกท่านครับ พบกับเซลล์ปลั๊กอีกแล้วนะครับ เซลล์ปลั๊ก Toyota Korat 1988 วันนี้ปลั๊กจะพามาดู 4 ประตูรุ่นยกสูงครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น NT นะครับ แต่งหล่อรอบคัน แต่งให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าอยากสนใจออกรถก็ทักปลั๊กมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่น NT นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 841,000 บาทครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวก็จะลดลงไป 7,000 นะครับ 834,000 บาท เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 891,000 บาทนะครับ แต่งให้ฟรีรอบคัน จะแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวปลั๊กจะพามาดูของแต่งรอบคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Rocco D 2023 นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้า Rocco เดิมครับ จะยังไม่ได้ทำการแปลงหน้าใหม่ แต่งอะไรเพิ่มไปบ้าง เดี๋ยวพามาดูครับ อย่างแรกเลยครับผมก็จะเป็นล้อแม็กครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กของ Oasis ขอบ 18 นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดของทางศูนย์เราเลยครับ เป็นลายออฟโรดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยางคินโตไคจูครับ เป็นยาง all terrain 26560 ครับ ขอบ 18 นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวพามาดูเต็มคันอีก นี่ครับ แต่งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้แต่งให้ฟรี เดี๋ยวพามาชมด้านหลังต่อครับผม ต่อมาพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับเป็นไงครับสวยไหมครับผมสำหรับด้านหลังนะครับล้อยางก็เป็นขนาดเท่าเดิมครับ ขอบ 18 ครับ ก็จะมีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็น roll bar ท้าย GRSport ครับตัวนี้ แล้วก็ใส่แม็ก liner ให้นะครับ ป้องกันรอยเวลาบรรทุกครับผม สวยไหมครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถที่รอส่งมอบนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักปลั๊กมาได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจออกรถโตโยต้าป้ายแดง อย่าลืมนึกถึงปลั๊กนะครับ สามารถสอบถามแคมเปญเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ 0931252269 หรือจะ add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปลั๊กทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ไว้ให้นะครับ แต่งให้ฟรีแต่งให้หล่อ ลูกค้าอยากได้แบบไหน อยากแต่งสไตล์ไหนปลั๊กจัดให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม